ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
น้องสิเจ็บบ่ เออเดี๋ยวพี่ทำให้พี่ทำให้ เป็นจังไดคือเป็นตายากแท้ อืมเหมือนช่างที่ร้านเลย เออ
มันใช่ที่รับด้วยเราไปตัดผมอะ
เหมือนใช่เหมือนที่ร้านเวลาเราไปสระผมไงคะ
แล้วว่าเราร้องไห้ใช่ไหม
แล้วเราจะร้องไห้ทำไม
อันนี้ร้านในนี้ไม่ร้องไห้อันนี้ไม่ร้องไห้
ร้านพี่โต้ไม่ต้องร้องค่ะ
ใช่ เจ็บ เจ็บ เจ็บไม่
แป๊บเดียวค่ะเสร็จแล้ว ร้านพี่โต้ไม่ต้องร้องเลย
น้ำมันเก็บบ่ได้อ่ะ
เอากล้องใส่หมองหน้าผากสีน้ำ อันนี้สายน้ำ
เจ็บไวมากอ่ะ
สบายมากเหรอคะ
ไปบอกป้าหน่อย
ฮะ บอกป้าทำไม
ไปดูป้าเดี๋ยวหนูจะดู เดี๋ยวป้าแล้วหนูจะไปบอกป้าว่าหนูตัดผมเก่งไหมคะก็บอกแบบนี้
อื ม
ตัดผมลง
พอแล้ว
ล่างออกกระสะอีกรอบนึง ร้านพี่โต้ไม่กลัวว่าสัน <laughs> ร้านพี่โต้ไม่ร้องไห้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นที่ละอย่าดิ้นที่ละ พี่โต้ล้างก่อนนอนลงค่ะ
ล้างก่อน
กลัว
ไม่กลัว
เดี๋ยว น้ำเข้าตาหนู
ไม่เข้าน่ะพี่โต้ไม่ทำเข้าตานะคะ นอนลง
หนูทำให้เข้าตานะ
ใช่พี่โต้ไม่ทำให้เข้าตาน้องค่ะ น้องนอนลงดีๆสิ
ไม่นั่งรอ
อ๋อหนูกลัวเหรอคะ
มันจะ ตก ฝั่ง
เดี๋ยวล้างข้างหน้า
นอนลงสิหนูต้องนอนลง
ไม่งั้นโดนหน้าหนูนะนอนลง
นอนลงค่ะ นอนลงเงยหน้าเงยหน้าค่ะ
เดี๋ยว
ลงอย่า
ขันสั้นกระจุ่มมุดอันนี้เลย
น้องมุดบ่เป็น น้องแห้งยาก
<laughs> นอนลงนอนลงค่ะ หนูต้องนอนมันถึงจะไม่เข้าตาค่ะนอนลง เงยหน้าขึ้น เออเงยมองฟ้ามองฟ้าเดี๋ยวพี่โตทำให้
เงยหน้าขึ้น
ไม่โดนไม่โดนไม่เข้าไม่เข้าค่ะ คันซัดเอาอันฉีดใส่น้ำหนูรูปหน้านะพี่โตจะฉีดพี่โตจะล้างให้
ล้าง
เอาใส่รถเอาสายยางใส่ให้น้องรถน้องสิรับตา
อ่ะหนูล้างเองล้างข้างหน้า ล้างเบาๆ
เอาใส่ให้น้องรถน้องเหลียวบ่เห็นนั่นว่าฟองมันอยู่หม่องใดนั่นให้น้องถูหน้า เอาสายยางฉีดยังวะ
สีเรื่องเดี๋ยวมัน
เอออันหนูหลับตานะ
ไม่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 
หนูตา แบบ
ไม่
หนึ่ง
1 2 3หนู หลับตาพี่โต้จะล้างผมให้
ไม่อะ
นี่ผมฟองตรงนี้ยังไม่ออกเลย
นี่ทำ
ไม่
หนูกลัวเหรอ
แบบนี้ นี่ทำแบบนี้หนึ่งสอง
ฉีดเหมือนพี่โต้น่ะเห็นไหมนั่นเห็นไหมเห็นไหมพี่โต้ทำ
ที่ทำ
นี่ ไม่เป็นไรพี่โต้ก็ทำน่ะเห็นไหมอ่ะหนูลองทำดู อ่ะพี่โต้เป็นคนฉีด
หนึ่งสอง พอแล้ว อย่าอย่า
โอเคนะฮะเสร็จแล้วเก่งมากเลยข้างหลังเดี๋ยวพี่โต้ล้างฟองให้
อย่าอย่า ข้างหลังอีกข้างหลัง มันคือแข็งคือเก่า หมกมือเลย ถูสบู่ตัวไหมล่ะ
ถูตัวด้วย
หนูอยู่ไหน
ผมหนูอยู่นี่แหละ
มาดู
เดี๋ยวพี่โต้จะไปเป่าให้
นี่สีฟอง
พ่อโตพ่อบอเลนบอเลนบอเลนปะ
ต่อไปพี่โต้
ขึ้นขึ้นขึ้นล้างตัวเลยขึ้นล้างตัว
เดี๋ยวล้างตัว
ไม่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 หนูต่อไปพี่โต้หนูจะล้างให้พี่โต้
หนูจะล้างอะไรหนูจะสระผมเหรอ
พี่โต้
โอ้ย
เดี๋ยว
พี่โต้นอนลง
เอาเปลี่ยนกันสระผมละบัน พอแล้วค่ะพอแล้วอย่าใส่เยอะผมพี่โตนิดเดียว ผมพี่โตมีนิดเดียว
อย่าทำแรงดิ
ไหน
ไหนอะไร พอแล้วนะพอแล้วนะ เอาฉีดน้ำล้างเลยค่ะ เห็นไหมพี่โตไม่กลัวนะ เอามือถูด้วยสิถูฟองออกด้วย โอเคพี่โตเสร็จแล้วเอาน้ำมาผมเข้าตาพี่โตน่ะ โอเคเสร็จแล้วพี่โตลุกขึ้นค่ะน้องอ่ะล้างตัวให้น้องเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้แค่นี้ก่อนน้องจะล้างตัวแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ